เจริญพรออกตนญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้เฮาก็เดินทางมาที่วัดไตรสิกขา ที่วัดพระอาจารย์สมภพอยู่ ณ ตอนนี้เฮาพากันอยู่ที่ภูเขาตุงคะวารี เป็นภูเขาจำลองที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้จำลองขึ้นเป็น เฮ็ดเป็นภูเขา ในตอนหนึ่งเพิ่นได้เทศน์ไว้ เพิ่นบอกว่า เพียงแมกไม้แช่มชื้นในพื้นป่า เพียงธาราเจิ่งนองทั้งเย็นใส เพียงเสียงร้องหุบเขาลำเนาไพร เพียงแค่นี้ก็สุขใจใต้ร่มธรรม คือเพิ่นหมายความว่าเพิ่นอาศัยนี่แหละ อาศัยพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีนก มีหนู มีสิงสาราสัตว์ แล้วก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีพืชธรรมชาติที่แบบนี้เพิ่นก็สุขใจแล้ว เพิ่นก็คือจำลองไว้ ออกตนญาติโยมทั้งหลาย นี่คือเขาเอิ้นว่าภูเขา
ตุงคะวารี
ตุงคะวารีครับ
อยู่ที่วัดไตรสิกขาวราราม
ครับ
วัดพระอาจารย์สมภพเนาะ เฮาต้องย่างขึ้นมาไกลเติบเด้ จากวัด จากกุฏิของเพิ่นมาหาภูเขาตุงคะวารีเนาะ ขนาดเนาะ
ครับผม
นี่คือบรรยากาศเพิ่นกำลังสร้างอยู่ที่เทิงๆ เนาะ ก็คือสร้างศาลาหรือว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นโบสถ์เลยเนาะ แม่นบ่ขนาด
โดย
เพิ่นเฮ็ดเป็นสถานที่ทำสังฆกรรมได้เลย เป็นทรงแบบล้านช้างเนาะ แบบสไตล์ทางหลวงพระบางเนาะ ทางลาว นี่ถือว่ามีทั้งพระองค์พระพุทธรูป องค์พระปฏิมากรองค์ใหญ่ ที่ว่าตั้งประดิษฐานอยู่ทางหลังของศาลา นี่คือทางหน้า
ครับ
เฮาขึ้นมาเทิงจะเห็นวิวบรรยากาศที่สวยงามเนาะ แนมไปทางพุ้นมันยังไปเบิ่งทางพุ้น
ไปเบิ่ง
เพื่อว่าสิแนมเห็นวัดเนาะ
ครับ แม่น
น่าจะแนมเห็นวัด พ่อแม่ครูอาจารย์ <laughs> มานำกัน
เพิ่นเฮ็ดกะสม คือจั่งเพิ่นมักธรรมชาติหั้นแหล้ว เพียงแมกไม้ช่ำชื้นในผืนป่า เพียงธาราเจิ่งขลังทั้งเย็นใส เพียงเสียงนกเริงร้องก้องแนวไพร เพียงเท่านี้ก็สุขใจใต้ร่มธรรม เพิ่นว่า
สาธุ
มันก็แม่นความเพิ่นหั้นแหละเนี่ย ที่เพิ่นอันเฮ็ดจำลองแบบกึ่งธรรมชาติ
เพิ่นว่าภูเขา
ที่เพิ่นมักป่าเขาลำเนาไพรครับ มักเสียงนกเสียงสิงสาราสัตว์นานาพันธุ์ต่างๆ คือจั่งอยู่นำหุบผา อยู่นำเขา อยู่นำป่าจั่งซี้ เป็นต้น
มันได้ทางขึ้นมาจะเวียนขึ้นมาเนาะ นี่แต่ว่าเฮาขี่ขึ้นมานี่ หนทางนี่
เนี่ย โอ้ พุ้นน่ะ เป็นป่าเบิดเลย
ดิน โอ้ วัด ดินวัดเบิดนี่
ครับ แม่นเบิดเลยเนี่ย
โอ้ แถบนี้ เดี๋ยวบ่น้องหั่นน่ะ
แม่นบ่ พื้นที่หลายร้อยไร่ครับ
โอ้ นี่คือบรรยากาศอยู่เทิง
เพิ่นรักษาป่าไว้ก็เฉพาะในเขตบริเวณวัดเพิ่นนี่ได้ อ๋อ นอกนั้นก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดบัดนี้
เป็นป่ายางแล้วนี่
ครับ เพิ่นมักป่าไม้ครับผม
โดย
เพิ่นมักป่าไม้
ทางนั้นก็สิเป็นป่ายาง
แม่นครับ
ถ้าว่านอกจากพื้นที่วัด โอ เขตของวัดนี่จะเป็นป่ายางเบิดญาติโยม
ครับผม
นี่คือบรรยากาศเนาะ
ต้นกำเนิดแห่งน้ำเกิดจากป่าดงหนาเพิ่นว่า ต้นกระแสธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ธำรงไว้ ยามใดสงฆ์หากอยู่ยั่ง ยังอยู่เคียงคู่อรัญญา แอบอิงสายธาราป่องแป๋วกระแสน้ำ สัตว์ใดอาศัยส้นพงพันธุ์สืบเผ่าแล้ว โลกจักสุขอยู่ย้อนสังโฆเจ้าแผ่พระธรรม ที่คำพระอาจารย์สมภพเพิ่นเคยเทศน์ไว้ ที่ให้สอนลูกศิษย์ลูกหาได้ให้ฮู้จักว่าให้ฮู้จัก รักผืนป่า รักผืนป่าธรรมชาตินี่แหละ ออกตนญาติโยมทั้งหลาย เฮามาเห็นนะ โอ้ งาม ป่าธรรมชาติเนาะ
ไม่เคย แต่ว่า
อันนี้เพิ่นก็สร้างใหม่ สร้างบ่ทันเสร็จ สร้างใหญ่เติบ ไปเบิ่งหม่องอันพระพุทธรูปองค์ใหญ่พุ้นครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าครูบาได้มา ครูบาก็ตั้งจิตตั้งใจอยากมาเห็นนะ ได้มากราบพระอาจารย์สมภพ แล้วก็ได้มาสมดังใจปรารถนา อิ่มบุญอิ่มใจหลายหลายเด้อ นี่คือองค์พระพุทธรูปเนาะ อยู่ที่หลังศาลา องค์พระพุทธรูปที่ว่าใหญ่ เนี่ย ลงมาทางศาลา
เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์งามเลยล่ะ
ถ่ายแนวตรงแนวตั้งไว้
ครับ ไม่เป็นไร ว่าแต่ให้เห็นเพิ่น เห็นเพิ่นไหมล่ะ เออ <laughs> หงายขึ้นก็ได้ ภาพสวยๆ งามๆ มาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะ ตอนนี้อากาศประมาณ 5 โมงเกือบ 6 โมงโดยประมาณแล้ว ก็สิขอเอาภาพสวยๆ ภาพงามๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันในเทื่อนี้ แล้วก็ถือว่าให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในบุญในกุศลนี้นำกัน ได้มาเห็นวัดวาอารามพระอาจารย์ใหญ่นี้นำกัน ขอให้ทุกท่านทุกคนได้บุญกุศลนี้ ฝากให้ญาติโยมนะขะน้อย
สาธุ ญาติโยมผู้ที่ว่าเข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านอนุโมทนาบุญนำกัน ถือว่าเฮาได้มากราบนักปราชญ์แห่งอีสาน ผู้ที่ว่าได้เป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เฮ็ดให้พระพุทธศาสนาของเฮายืนยงคงตัวได้ ก็ย้อนพระธรรมคำสั่งสอนของเพิ่น ญาติโยมมีความเลื่อมใส มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยหลาย ย้อนคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ข้าน้อยเองเนาะ ก็ศรัทธาในพระธรรมคำสั่งสอนของเพิ่น กราบได้สนิทใจคือพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ ที่ได้มากราบในมื้อนี้ ฉะนั้นญาติโยมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ก็อนุโมทนาบุญนำกัน ถือว่าญาติโยมได้เข้ามาฟัง ญาติโยมก็ได้มากราบเช่นเดียวกัน กราบอยู่ในจิตในใจ ถึงว่าเฮาสิอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม เฮาน้อมจิตน้อมใจกราบ เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบก็กราบนำเพิ่น ถือว่าเฮาได้มาใกล้เพิ่นเช่นเดียวกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ บุญฮักษาตลอดปีตลอดไปเทอญ
สาธุ